วันนี้จะเป็นการฝึกหัดนัตสินเบื้องต้นก่อนการเรียนนัตสินไทยนะคะนาตยศัพท์เบื้องต้นนาตยศัพท์หมายถึงศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขนละครเป็นคำที่ใช้ในวงการนาตสินไทย สามารถใช้สื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจตรงกันระหว่างผู้ฝึกซ้อมและผู้แสดงการจีบคือการหงายมือแล้วเอานิ้วหัวแม่มือมาจรดข้อแรกของนิ้วชี้นิ้วทั้ง3กรีดออกเป็นรูปพัดแล้วอย่าลืมนะคะที่สำคัญเลยคือหักข้อมือเข้าหารําแขนให้มากที่สุด ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะจีบหงายเป็นการจีบโดยหงายท้องแขนและมือขึ้นให้ปลายนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือที่จีบกันชี้ขึ้นด้านบนไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ จีบคว่ำคือการคว่ำม,มือจีบโดยให้ปลายนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือที่จีบกันอยู่ชี้ลงข้างล่างไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ จีบส่งหลังคือการจีบส่งแขนไปด้านหลังโดยให้ลําแขนเหยียดตึงพลิกข้อมือขึ้นให้ปลายนิ้วที่จีบชี้ขึ้นด้านบนจีบปลกข้าง คือการจีบโดยหันปลายนิ้วที่จีบเข้าหาแง่ศีรษะหักข้อมือเข้าหาลำแขนในลักษณะงอแขนขึ้นตั้งฉากให้ขนานกับพื้นไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะจีบปรกหน้า คือการหันจีบเข้าหาใบหน้าระดับหน้าผากโดยงอแขนขึ้นตั้งฉากหักข้อมือเข้าหาลำแขนไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ จีบล้อแก้วคือการใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงบนเล็บของนิ้วกลางให้เป็นรูปวงกลมคล้ายมีลูกแก้วอยู่ในมือส่วนนิ้วที่เหลือนั้นกรีดตึงให้อ่อนช้อยนักเรียนสามารถหักข้อมือเข้าหาลำแขนหรืองายข้อมือในลักษณะตั้งวงได้เช่นกันทำให้จีบล่อแก้วถูกเรียกว่าจีบพิเศษอย่างหนึ่ง ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ ลองฝึกปฏิบัติกันอีกครั้งนะคะการตั้งวงคือการตั้งมือขึ้นให้นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันนิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อย วงล่างเป็นการตั้งวงโดยทอดส่วนโค้งของลำแขนไปด้านล่างระดับหัวเข็มขัดไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะวงกลางเป็นการตั้งวงโดยยกส่วนโค้งของลำแขนขึ้น โดยให้ปลายนิ้วมืออยู่ระดับไหลไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะวงบนเป็นการตั้งวงโดยยกส่วนโค้งของลำแขนขึ้นซึ่งตัวพระจะอยู่ระดับแง่ศีรษะ ตัวนางจะอยู่ระดับหางคิ้วไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะวงหน้าเป็นการตั้งวงโดยท่อส่วนโค้งของลำแขนไปด้านหน้าปลายนิ้วมืออยู่ระดับปาก ดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะหน้าติยศัพท์ที่ใช้กับเท้าตัวอย่างเช่นยกเท้าก้าวหน้ากระทุ้งเท้าและกระดกเท้า ยกเท้าเป็นกริยาต่อจากการประเท้าโดยยกเท้าไปข้างหน้าให้ขนานกับพื้นการยกเท้าจะสูงระดับหน้าแข้งของเท้าที่ยืนรับน้ำหนักอยู่ในลักษณะการยกเท้าจะต้องเชิดปลายนิ้วเท้าขึ้นด้วยนะคะก้าวหน้าเป็นการก้าวเท้าไปด้านหน้า โดยให้ส้นเท้าถึงพื้นก่อนปลายเท้าเสมอถ่ายน้ำหนักไปยังเท้าที่9้าแล้วเปิดส้นเท้าหลัง กระทุ้งเท้าและกระดกเท้าการกระทุงเท้าคือการกระแทกจมูกเท้าหลังครั้งหนึ่งก่อนแล้วจึงกระดกเท้าโดยถีบขาไปด้านหลังมากๆให้ส้นเท้าชิดกับก้นแล้วย่อเข่าที่ยืนลงในบางครั้งการกระทุงเท้าไม่จำเป็นต้องกระดกเท้าก็มีเช่นกระทุ้งแล้ววางปกติได้เลย หน้าตยสับส่วนศีรษะและลำตัวตัวอย่างเช่นเอียงลับคอกดเกลียวข้างและกดไหลเอียงคือการเอียงศีรษะที่ต้องกลมกลืนไปกับการกดไหลและลำตัวให้เป็นเส้นโคง้งถ้าเอียงซ้ายให้เบือนหน้าไปทางขวาเล็กน้อยถ้าเอียงขวา ให้เบือนหน้าไปทางซ้ายเล็กน้อยไปชมวิดีโอสาธิตกันเลยค่ะลักคอคือการเอียงคนละข้างกับไหลที่กดลงถ้าเอียงซ้ายให้กดไหลขวาถ้าเอียงขวา ให้กดไหลซ้ายลองฝึกปฏิบัติกันอีกครั้งนะคะเกลียวข้าง เกลียวข้างนั้นอยู่ด้านข้างของลําตัวบริเวณเอวการกดเกลียวข้างกระทําเพื่อให้เอวดูอ่อนเป็นกริยาที่กระทําต่อเนื่องกับการกดไหลกดไหลคือการเอียงไหลไปข้างใดข้างหนึ่งพร้อมกับการเอียงศีรษะและกดเกลียวข้างเช่นกดไหลซ้าย ก็โน้มไหลไปทางซ้ายถ้ากดไหลขวาก็ให้โน้มไหลไปทางขวาไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะการจีบมีดังนี้นะคะจีบหงายจีบคว่ำจีบส่งหลังจีบปลกข้างจีบปลกหน้าและจีบล่อ,อกแก้วการตั้งวงมีดังนี้นะคะวงล่างวงกลาง วงบนและวงหน้าหน้าตยศัพท์ที่ใช้กับเท้ามีดังนี้ยกเท้าก้าวหน้ากระทุ้งเท้าและกระดกเท้าหน้าตยศัพท์ส่วนลำตัวมีดังนี้กดเกลียวข้างและ ไห,หน้าตยัพท์ส่วนศีรษะมีดังนี้เอียงและลักคอ